สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเข้ามาแล้วนะผม ในเวลา 9 โมงนะฮะ มีอะไรมาใหม่พวก matchday เนี่ยจะมาพรุ่งนี้นะฮะ matchday มาพรุ่งนี้นะครับผม มา น่าจะมีเฉพาะแพ็คนักเตะนะ ชุดนี้มา 3 แพ็คด้วยกันนะผม อีเวนต์ก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ Superstar Challenge เล่นไปแล้วนะผม นี่ของ FC นะผมนะฮะ จะมาเปิดบอลนะผม ล่าแมนยูนะฮะ Iconic Moment ของแมนยูนะผมเบคแฮมฮะเป็น DFC 2 คนนะผมนะฮะ เปิดให้ FC 2 คนนะผม แต่ตอนนี้มาดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่มั้งนะ น่าจะไม่มีแล้วนะผม มีแค่ 3 แพ็คนักเตะฮะ ก็คือ Iconic Moment ของแมนยูแล้วก็แฟนชอยอังกฤษ แล้วก็แฟนชอยเอเชียประมาณนี้เลยนะผม ประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นใน DFC นะผม 2 คน อันนี้คนแรกนะ คนแรกงบ 2,000 คนที่ 2 งบ 6,700 นะผมมา เอางบ 2,000 ก่อนแล้วกันนะผม มา MANCHESTER UNITED เดวิดเบคแฮมนะผม โอ้โห 3 คนแรกเรียงกันเลยฮะ เบคแฮมนะผม ฟารัน แล้วก็ปาร์คจีซองนะผม มา ไป ครั้งแรกจะได้เลยไหม <laughs> เสียวเหมือนกันนะผม เบคแฮมฮะ เปิดยากใช่ไหมนะผม ดูไม่ค่อยจะมีกับเบคแฮม แต่ถ้าเจอราดเนี่ยแม่งมาบ่อยมากนะฮะ มา เบคแฮม เบคแฮม ยังครับผม อู้กรีนวูดฮะ มา คนนี้งบ 2,000 นะฮะ คนนี้งบ 2,000 ยังไม่ได้ครับผม โอ้โห ลินการ์ดปะ <laughs> โอเค เบคแฮม เบคแฮม ไม่เล็กฮะ โอ้โห แมนยูมาเพียบช่วงนี้ <laughs> แพ็คนี้แมนยูมาเพียบเลย ยังไม่ได้ฮะ อุ้ย ฟันกาวก็มาว่ะ เบคแฮม เบคแฮม เวอร์ชันนี้โหดเหมือนกันนะ ค่อนข้างโหดเลยนะผม เดวิด เบคแฮมฮะ ฟอร์ลันก็พลังการยิง 99 คือ 2 คนนี้แม่งสุดจริง แพ็คนี้ฮะ ยัง โอ้โห ตัวซ้ำว่ะ หมดไป 600 ทองครับผม สำหรับคนแรกฮะ หมดไป 600 ทองเลย โอ้โห ดัมเบเล่ เฮ้ย ดัมเบเล่ นะ เดมเบเล่ว่ะ ของบาซ่าว่ะ โอ้โห ยังฮะ ยัง บอลดำตัวแรกเพิ่งมาอีกอ่ะ โอ้โห เงียบครับผม <laughs> ยังเงียบฮะ ยังเงียบ ยังเงียบอยู่ มา 1,000 แรกยังไม่ได้ครับผม ต้องเล่นสูตรแล้วฮะ 1,000 แรกยังไม่ได้นะฮะ มา ขอเบคแฮมคนเดียวพอเลย เบคแฮม เบคแฮม มา ลุยครับผม ยังฮะ ยังไม่เหล็กว่ะ ยังไม่เหล็กนะฮะ อะไรกันเนี่ย มา อันนี้คนแรกครับผม งบ 2,000 นะฮะ ไป ไป ยังฮะโอ้โห เดมเบเล่ตัวที่2ฮะ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เดมเบเล่ตัวที่2ว่ะ ตัวที่2ว่ะ ไป เหลือ700ครับผม เหลือ700ฮะ เอาแล้วมีเสียวไอดีนี้ <laughs> ยังไม่ได้ฮะโอ้แม็กไวครับผม เฮีย ไอดีนี้มีเสียวแล้วครับผม เฮมแม่งอยู่หน้าสุดด้วยนะ เบคแฮมแม่งอยู่หน้าสุดด้วย แม่งหน้าสุดแม่งออกยากเลยดิปัญหา ยังไม่ได้ฮะอุ้ยไอดีนี้เสียวเลยครับผม 2,000 ยังเงียบฮะ 2,000 ยังเงียบอยู่ โอ้ยเชี่ยเบนเจเดอร์นะ 2,000 ยังเงียบอยู่ แกรงแทนเลยว่ะโอ้300ว่ะ เชี่ย300นะ อะไรกันวะเนี่ย300นะ มา โอ้โหคนแรกจะเกลือเลยหรือเปล่า ยังไม่ได้ฮะอันซูฟาติ โอ้ยโอ้ย 2,000 แม่ง อ้าวไม่มาอย่างน้อยก็1ตัวหรอวะนะผมอย่างน้อยแม่งก็ได้1ตัววะโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วฮะ แขนยาวไหมแขนสั้นว่ะขอเป็นฟอรันแล้วกันนะถ้าเป็นแขนสั้นเนี่ย ว่าเป็นปาร์คจีสองแน่เลยอย่างเงี้ยนานไง แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีติดทีมมา1คนฮะ โอ้ปาร์คจีซองครับผมโอเคผมนึกว่าจะไม่ได้สักตัวนะจริงๆโอ้ยมาได้ช่วง200สุดท้ายฮะมา สุดท้าย นะผมแต่รอบนี้ไม่เหล็กเลยนะ เปิดได้เมื่อกี้ไม่เหล็กนะมืดลื่นปกติเลยนะผมโอเคนะผมคนแรกก็ได้ปาร์คจีซองไป <laughs> โอ้โห ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวนะมันจะสุดกว่านี้นะ เป็นปาร์คจีซองนะฮะโอ้โหคนนี้ก็โหดนะผมตำแหน่งนี้ก็โหดนะพอๆกับเรนกิกเลยนะอย่างสุดเหมือนกันนะผมปาร์คจีซองฮะ stamina เยอะสุดๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนแรกครับผมไปเราไปต่อสำหรับคนที่2นะโอเคมาคนที่2งบ 6,000 เฮ้ยไม่ใช่ 6,000 ดิ 4,700 นะผมงบ 4,700 นะฮะมาคนนี้ไบเฮมแล้วก็ฟอร์ลัน2คนนี้นะผม นะฮะมา 4,700 4,700 เมื่อกี้ 2,000 ได้ปาร์คจีซองมานะผมโอเค คนนี้เปิด Android นะคนเนี้ย เมื่อกี้เปิด iPhone คนนี้เปิด Android นะ มา ยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้งบ 4,700 นะผม ลุยลุยอาทิตย์นี้ไม่มี Player of the Week นะฮะเฮ้ยเหล็กเหล็กโอ้โห2ทีครับผม2ทีมาเลยนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสแกนยาวด้วย สแกนยาว แต่สแกนยาวแต่เป็นฟอรัน นะแขนยาวแต่เป็นฟอรันนะผม โอ้โหนึกว่าเบคแฮมคือใส่แขนยาวสองคนเว้ยนะใส่แขนยาวสองคนเบคนี้ฮะอู้ดีก็ฟอรันมาว่ะอุ้ย แค่ไม่สองทีเท่านั้นนะโอ้โหสองทีแตกเลยครับผมดีโก้ฟอรันนะ เอาเหล็กอีก นะฮะอุ้ยสองทีดีโก้ฟอรันมาเลยฮะเอาว่ะเอาว่ะ Android มันก็จะเหล็กๆเลยนะแต่ iPhone ลื่นเลยนะเนี่ยเวลาได้ iconic เมื่อกี้ลื่นนะแต่ Android ยังเหล็กอยู่ หรือเป็นที่โทรศัพท์ไม่รู้นะ <laughs> อู้แต่ได้ฟอรันว่ะเหล็กสัก10 รอบก็มาเหอะ ขอให้ได้นะผมมา โอ้โห สองทีแม่งได้เลยวะ อย่างน้อยไอดีนี้ก็การันตีแล้วหนึ่งคนนะ อย่างน้อยก็ได้ดีโก้ฟอรันมาแล้วหนึ่งคนไอดีนี้การันตีโอ้โหดีคีอาตัวซ้ำนะ ดีคีอาซ้ำตอนแรกนึกว่าเบคเฮียมนะเห็นเสื้อแขนยาว แม่นึกว่าจะได้เลยเดี๋ยวผมอาตูฮะ มาเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องอยู่ <laughs> ยังฮะ มาต้าว่ะ โอ้ยดิโก้ฟารันว่ะ <laughs> อย่างลั่นเลยว่ะอย่างลั่นในสองทีได้เนี่ยนะโอเค มาลุยต่อลุยต่อขอเล่นสูตรหน่อย ขอเล่นสูตรหน่อย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรเมื่อกี้ มา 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 มาแล้วจะกดออกทำไมเยอะๆเนี่ย ไปครับผมลุยฮะ เบคเฮียมไหม เบคเฮียมไหม อู้เรดฟอร์ดนะเดี๋ยวบอลดำบอกเยอะจังไอดีนี้นะไอดีนี่บอลดำบอกเยอะนะไอดีเมื่อกี้ไม่ค่อยมีบอลดำ แต่ไม่มาได้ iconic ช่วง200สุดท้ายแต่ดีนี้เปิด200แรกแม่งได้เลยอ่ะ <laughs> เนี่ย อู้คาวานี่ฮะ คาวานี่คาวานี่ เบคเฮียมต้องมาแล้วเบคเฮียมต้องมาแล้ว โอ้โห เบคเฮียมเบคเฮียมเนี่ย จะเปิดหมดหรือเปล่าเพราะไอดีเนี้ยเขาต้องการแค่ ฟารันกับเบคเฮียมเท่านั้นนะครับผมปักจีซองนี่ไว้ก่อนนะฮะ ได้สองคนนี้ปุ๊บหยุดเลยนะครับผม มา โอ้ย อุ้ยมาอีกแล้วฮะ อุ้ย เบคเฮียมไป อุ้ยเสื้อแขนยาวแล้วนะ อุ้ยเดี๋ยว โอ้โหฟารันตัวที่สอง โอ้โหเสียดาย นะฮะนี่ก็ฟารันตัวที่สองครับผมโอ้โห ดวงมันมาคนนี้ว่ะดวงมันมาคนนี้ว่ะทุกคน ดวงมันมาคนนี้จริงๆนะดิโก้ฟอร์ลันตัวที่2ว่ะ แม่ ถ้าเป็นเบคแฮมนี่จบเลยนะฮะคลิปนี้หยุดเลย นะผมโอ้แต่เสียดายนะ แม่แทนที่จะได้เบคแฮมแล้วก็หยุดจะได้ไม่เปลืองนะผมมา เหลือ 2,900 ฮะ 2,800 ฮะ ยังพอมีลุ้นกับงบเยอะอยู่นะผมงบยังเยอะอยู่ฮะโอ้แต่เสียดายเหมือนกัน <laughs> ฟอร์ลันตัวที่2ครับผมจริงๆเอาตัวเดียวก็พอแล้วนะ แม่ ยังครับผม ยังฮะ ยังได้ไปต่อเรื่อยๆนะมา ได้ไหม ยังไม่ได้ฮะ โอ้โห ยังจัดอะ ไอดีแรกปาร์คไอดีนี้ฟอร์ลันเฮ้ยเหล็กสวยโอ้โหวันนี้แตกคือแตกยับยับจริงๆอะไอดีเนี้ยนะผมโอ้ยข้อนี้แตกยับมากอะมา3ครั้งแต่เป็นเสื้อแขนยาวเหมือนเดิมขอเถอะ ผมสีทองโอ้โหตัวที่3คือมันเป็นอะไรเนี่ยเบคแฮมอยู่ไหนมันมีจริงปะเนี่ยเบคแฮมเนี่ย เบคแฮมมีจริงปะเนี่ย โอ้โหฟอร์ลันตัวที่3อะ เดี๋ยวมันมีจริงปะเนี่ยเบคแฮมเนี่ย โอ้โหอะไรมา โอ้โหมัน เบิดคำสิวาว คือมีจริงป่าวะเบคแฮมเนี่ย คือฟอร์ลันตัวที่3มันไม่ใช่เลยไงคือมันไม่ออกตัวอื่นเลยไงวะงั้นก็ปาร์คจีซองสักหนึ่งคนก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้โหเบคแฮมไปฟอร์ลันตัวที่3อะคิดดูโอ้โหมา3ครั้งตัว3 3คน โอ้ยจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย งบก็ลดน้อยลงอุ้ยเฮ้ยแต่เล็กเหมือนสีชมพูปะทุกคนเมื่อกี้ เห็นปะเห็นแวบหนึ่งเหมือนกันปะแบบแวบสีชมพูตอนแรกอะ ไม่เหมือนแวบสีชมพูอะแล้วมันก็หายไป <laughs> มันคืออะไรวะ มันคืออะไร โอ้แต่เสียดายไม่มา3คนนะ จะเทรดก็เสียดาย <laughs> คือทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยเล็ก ยังฮะ อุ้ย 2,000 นะผม เบคแฮมต้องมาแล้วฮะ เบคแฮมต้องมาแล้วโอ้โห ยังครับผม โอ้โหเกาหัวเลยนะ ตัวซ้ำ3คน มาไหม แต่เมื่อกี้มันมีเว็บแรกนะที่ขึ้นสีชมพูแล้วมันก็หายไปอะนิดหนึ่งอะ ไม่รู้ว่าตาฝาดปะวะ ลุ้นหนักไปหรือเปล่านี่ไงมาอีกแล้วโอ้โหแตกบ่อยมากบอกเลยไอดีนี้แตกบ่อยมากนะฮะ มา เอาเอ้ยแขนสั้นเหรอปากดิถ้าแขนสั้นอะ ผมดำด้วยไม่น่าพลาดนะผมก็ยังดีที่ได้ปาร์คกีซองที่ไม่ใช่ฟอร์ลันอีกนะผม <laughs> โอ้โห มาครับผม จะได้ครบหรือเปล่าไอดีนี้ ไอดีนี้จะได้ครบหรือเปล่าเบคแฮมคนเดียวเท่านั้นนะผม ขาดแค่เบคแฮมคนเดียวเท่านั้นจะได้ครบหรือเปล่า <laughs> ถ้าได้ครบนี่โคตรคุ้มนะโคตรจะคุ้มเลยแม่งเวลาผมล่าแต่ละทีเนี่ยแม่งไม่เคยครบเลยจริงๆ ขาดตัวหลักตลอดขาดตัวที่ต้องการตลอดเลย เหมือนล่ามาดริดอะว่าอย่างเงี้ยเบคแฮมไม่มาคนละสิ่งนะ อันนี้ของ FC ครับผมดีFC เปิดให้ฮะ มา แต่ก็ขาดแค่เบคแฮมจริงๆป่ะ ยังเสียดายไม่หายดิโก้ฟารัน <laughs> มา3คนนะ มาเอ้ยยังครับผมไอดีนี้เตะ4ครั้งว่ะ ไอดีนี้เตะ4ครั้ง ก็ถือว่าเตะง่ายอยู่นะแต่แม่งตัวซ้ำก็ไม่เอานะ <laughs> นะถ้ามันไม่ซ้ำเลยนะคือมันได้หยุดไปแล้ว นะ ถ้ามันไม่ซ้ำเลยเนี่ยมันเจ็บมากเลยเนี่ย เหลือ 1,300 ครับผม 1,200 ฮะ ได้หรือเปล่าเสียวเหลือเกิน นะ เสียวเหลือเกินอารมณ์อย่างนี้ ตัวซ้ำไม่มายับเลย ยังไม่ได้ฮะ มา เหลือ 1,100 ครับผม พันเดียวก็เสียวได้นะ <laughs> เสียวแต่ฟอรันนี่แหละแม่งมาบ่อยนะแม่งเอ้ย โอเค ปั๊บ <laughs> ยังฮะ แม่ ยัง มันเงยงบมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะเหลือ800นะผมเบคแฮมยังไม่มาฮะ ไอคอนเตก4ครั้งไม่มีเบคแฮมสักคน โอ้โห อย่างเอาเลย เตะ4ครั้งไม่มีเบคแฮม เบเจเดอร์ว่ะ เหลือ700ครับผม700 700เตะอีกสักทีดิพอได้ลุ้นเนี่ยอีกสักทีดิพอได้ลุ้น ได้ลุ้นก็ยังดี เตะอีกสักทีดิ โอ้โห เหลือ500ครับผม อีกสักทีที่โคนามิ ขออีกสักที อีกสักที ขออีกสักทีได้ไหม มา โอ้ย300ว่ะโอ้โหบีบหัวใจอีกแล้ว เป็นช่วงที่บีบหัวใจมากแล้ว300ครับผม เบคแฮมยังไม่แตกเลยโอ้ยไม่ใช่ นึกว่ามันจะเหล็กตอนแรกครับผม โอ้ยเหลือ200ฮะ เบคแฮมเหอะเบคแฮมเหอะโอ้โหยังฮะโอ้ย100สุดท้าย โอ้โหยังเจ็บไอ้ดีนี้ จะคุ้มก็ว่ามันไม่คุ้มมันคือมันคุ้มไม่มันก็ มัน คือมันตัวหลักมันไม่ได้ไง ตัวหลักมันไม่ได้ไง สุดท้ายได้ไหมโอ้โหขาวจั๊วฮะ คือตัวหลักมันไม่ได้ไง คือมันได้ฟารัน3คนเนี่ยมันคือมันมีจริงไหมเนี่ยเบคแฮมเนี่ย โอ้โหยังดีปาร์คมาติดมั่งนะยังดีที่มีปาร์คกีซังติดมามั่งถ้าได้แค่ฟารันอย่างเดียวเนี่ยแม่งงั้นก็เกินไปนะผม โอ้โหเสื้อแขนยาว3ครั้งไม่มีเบคแฮมเลย <laughs> ไม่มีเบคแฮมเลยโอ้โหยังไงนี่ โอ้โหโอเคครับผมนะเปิด2 ID ของ IDFC วันนี้นะผมนะก็อีกคน 2,000 ครับผมได้ปาร์คแล้วก็คนนี้ 4,700 ได้ฟารันแล้วก็ปาร์คกีซองครับผมรวมกันแล้วก็ 6,700 นะครับผมวันนี้นะโอ้แต่เสียดายมากเลยไอดีเนี้ยนะไอดีแรกเนี่ยโอเคคือแบบได้ช่วงท้ายก็โอเคแต่ไอดีเนี้ยคือมันเตะแบบยับยับเลยอะแต่ไม่มีเบคแฮมอะโอ้โห โอ้โห นะแม่นิดเดียวเองเดียว โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะ เสียดายไม่หายนะผม เสียดายไม่หายเลย เบคแฮมไม่มาเนี่ย <laughs> นะ ดีโก้ฟลัน ดีโก้ฟลันโอ้โห 3 คนเลยฮะดูเวลามันแตกเดี๋ยวคือมันแตกติดกันเลยอะทุกคน เปิด2 ครั้งตรงนี้มาตรงนี้โอ้โหใกล้ๆกันอะใกล้ๆกันนะผมเปิด5 ครั้งก็แตก5 ครั้งแตกเลย นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคผมมาอันนี้แถมนะผมแถม ID ที่3ของ FC นะฮะทักมาพอดีนะผมนะกำลังจะจบเลยนะผมทักมาพอดีก็มาวันนี้นะผมไม่3ก็4คนนี่แหละวันนี้นะคลิปนี้โอเคนะผมคนนี้ก็ 3,200 นะผมงบ 3,200 ทองนะผมเปิดหมดนะฮะโอเคคนแรกเดี๋ยวได้ปากีซองคนที่2ได้ฟอรันแล้วก็ปากีซองเบคเฮียมยังไม่แตกเลยที่ผมเปิดมาเนี่ย <laughs> นะผมอาจจะแตกคนนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะผมมาคนนี้ 3,200 นะฮะลุยลุยลุยนะผมปากีซองได้มาแล้วฟอรันได้แล้วหรือเบคเฮียมฮะ คนนี้น่าจะได้เบคเฮียมมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่ะแม่งคนที่2แม่งเสียดายมากเลยอะนะมาครับผมครั้งแรกของคนนี้ 3,200 ลุยครับผมนะ อันนี้เปิดใน iOS นะ iOS คนที่2 Android นะคนแรก iOS คนที่2 Android คนนี้ iOS นะ มา Android ไม่แตกง่ายหรือไม่น่าเกี่ยวมั้ง Android iOS ไม่น่าเกี่ยวน่าจะเป็นที่ดวงผมด้วยแล้วก็ดวงของเจ้าของ ID ด้วยแหละผมว่านะ นะ มา 3,200 นะครับผม 3,200 ยังไม่มาฮะ <laughs> วันพิซซ่าก้านะโอเค ลุยลุย ยังเงียบอยู่นะ หมดไป500หมดไป400 500แหละ500นะ ยังเหลือ 2,600 ครับผม 2,600 โอ้โห เปโดรฮะ มา ยังเงียบอยู่ฮะ 2,400 ครับผมไปอย่างไวไปไวมากเลยเนี่ยฮะโอ้เล่นสูตรหน่อยเลยเล่นสูตรหน่อยเล่นสูตรหน่อยเชื่อนะ เงียบมากบอลดำก็ไม่แตก ขอสูตรนี้หน่อยขอสูตรนี้หน่อย นะ เล่นสูตรหน่อยเล่นสูตรหน่อย เผื่อมันฟุก กับสูตรนี้แหละหลายครั้งอยู่นะนะไอ้สูตรนี้ได้หลายครั้งอยู่นะให้เป็นเล่นไปนะอุ้ย เดมเบเล่ตัวที่2ฮะ เดมเบเล่ตัวที่2โอ้โห มา ยังครับผมยังขาวจั่วอยู่ <laughs> ยังขาวจั่วอยู่ครับผมโอ้ย3,200ทำไม่ได้เลยเนี่ยมัน ก็ไม่ใช่เลยนะ ขนาด2,000ยังได้เลยบางทีเปิด1,000เดียวยังได้เลยนี่3,200ทำไม่ได้เลยนี่ แต่รู้สึกว่ามันจะได้ไปเข้มนะไอดีเนี่ย เอ้ยมาอุ้ยจริงๆผมรู้สึกว่ามันจะได้ไปเข้มนะไอดีเนี่ยความรู้สึกผมนะ เนี่ยมาเขียนยาวไหมเขียนยาว เขียนยาว ผมทองโอ้โหฟารันว่ะ ดิโก้ฟารันแตกง่ายจังวะนะคือแตกง่ายจังวะดิโก้ฟารันเนี่ยโอ้โห คนนี้ก็ฟารันว่ะทุกคน คนนี้ก็ฟารันว่ะคนแรกปาร์คคนสองฟารันแล้วก็ปาร์คแม่งเบคเฮียมอยู่ไหนเนี่ยมีจริงไหมเนี่ย มีจริงป่าวะเบคเฮียมเนี่ย ดิโก้ฟารันว่ะ แต่คนนี้ยิงแรงนะยิงโหดมากนะฟอรันแม่งยังโหด ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะผมแต่การยิงเนี่ยแม่งสุดอะ <laughs> คือสุดอะนะ มา1,600ครับผม อย่างน้อยก็มีติดคนละ1ตัว <laughs> คนละ2ตัวต่อไอดีนะผมนะอย่างน้อยก็มี iconic ไปบ้างนะตัว2ตัวต่อคน คนนี้อย่างน้อยก็1แล้วคนเนี้ย แต่ก็อาจจะมี2แล้วไปมันจริงมาผมมีแบบว่าเหมือนจะได้เบคเฮียมยังไงไม่รู้ป่ะไอดีเนี้ย <laughs> เหมือนจะได้เบคเฮียมว่ะกลางมันบอกยังไงไม่รู้หรือเปล่า <laughs> เนี่ย 1,300สุดท้ายครับผม ปุ๊บยังไม่มาฮะแม่เข้าไปลองสูตรใหม่ <laughs> เข้าไปเล่นสูตรใหม่ นะ ฟลานได้แล้วเบคเฮียมยังไม่ได้ปาก็อย่ามาก็แล้วกันขอเบคเฮียมเลยแล้วกัน <laughs> นะผม ขอเบคเฮียมเลย นะ ยังขาวอยู่ฮะยังขาวอยู่ยังขาวอยู่1,100ครับผม 1,100 อุ้ย อุ้ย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  1,000สุดท้ายฮะ โอ้โหยังครับผม เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยโอ้โหขอลุ้นครั้งสุดท้ายได้ไหมโคนามิ โอ้โห เกรงว่ะเกรงเฉยเลย เกรงเฉยเลยไอดีนี้นะฮะ ฟอรันมาเตะง่ายอย่างวะมันเปิดแบบ เบคเฮียมไม่เงยมีจริงปะเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ได้เลยวะ มา สงสัยดวงถูกกับฟอรันว่ะ <laughs> แม่งโอ้โหบรูโน่ฮะ600สุดท้าย600สุดท้ายฮะ ขอใหม่สักครั้งได้ลุ้นหน่อยดีโคนามิ ขอให้ได้ลุ้นหน่อย ขอให้ได้ลุ้นหน่อยสิ เหลือ400ฮะโอ้ย มา400ครับผม400ฮะ อีกสักทีให้ได้ลุ้นหน่อยสิโอ้โหไม่ทีเดียวเองเหรอ โคนามิให้ทีเดียวเองเหรอ ให้ลุ้นทีเดียวเองเหรอ อีกสักทีไปอีกสักทีไป200ครับผม แม่ ทำไมรู้สึกว่ามันจะได้นะแม่งไม่มาวะ จริงๆลางสังหรณ์ผมค่อนข้างแรงอะนะ <laughs> นะ แต่แม่งไม่ได้ว่ะ เฮ้ยทีเดียวเองอะทุกคน ไปครับผม นะ ปุ๊บโอ้โหขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะเลย ว่าแต่อย่างน้อยก็ได้หนึ่งคนนะผมฟอรันนั้นแต่เสียดายอะ ทำไมผมดวงไม่ถูกกับเบคเฮียมจริงวะเนี่ย จริงๆนะเบคเฮียมเนี่ยคือมาทีไรไม่เคยเปิดได้เลย จริงๆตั้งแต่มาดริดแหละตั้งแต่ก่อนๆนู้นก็ไม่เคยได้จริงๆเบคเฮียมไม่เคยได้เลยเนี่ยโอ้โหฟอรันปะ ฟอรันปะ โอเคผมมาคนนี้คนสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ IDFC คนสุดท้ายวันนี้เปิดไป4 ID ครับผมแต่ก็ได้ทุก ID นะ <laughs> ได้ทุก ID นะผมแต่คนนี้ 1,000 ว่ะ 1,000 ทองว่ะพันเดียวก็เสียวได้นะผมกูละเสียวเหลือเกินกลัวจะไม่ได้เนี่ยดิ <laughs> พันเดียวก็เสียวได้มานะผมใครจะไปรู้ ID นี้ได้เบคแฮมใครจะไปรู้ <laughs> โอเค เบคแฮมยังเปิดไม่ได้เลยนะผมนะวันนี้ เปิดให้ FC 4 ID ไม่มีเบคแฮมเลย มีฟอร์รันแม่งอย่างเยอะนะโอเคครั้งแรกผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มา แม่งเอ้ยยังเซ็ง ได้ทุกตัวจริงๆยังเป็นตัวที่ต้องการนะ โอ้โห ต้องการใครมากๆนี่ไม่เคยเปิดได้เลย นะ มา ID นี้แหละ ID นี้แหละ ID นี้แหละนะผม ID นี้แหละ ID นี้แหละมาต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว นะ สวยขาวเฮ้ย นะ Android ก็ยังแหลกอยู่นะ Android ก็ยังแหลกอยู่นะหรือว่าคนอื่นไม่แหลกแต่ผมยังแหลกอยู่นะเวลาเปิดได้อย่างเงี้ยแต่ iPhone ไม่แหลกแล้ว iPhone ลื่นปื๊ดเลยอะอุ้ยเหลือ500ผมเชื่อก็เปิดแป๊บเดียวเอง นะเปิดแป๊บเดียวเองแม่งเหลือ500อะพันเดียวก็เสียวได้ไหม ยังครับผม ตัว โอ้โหดีนี้ถ้ามันไม่ได้มันก็จะน้อยใจไปหรือเปล่าโอ้โห อุ้ย อะไรวะเนี่ยนะฮะ ส่งตัวติด200ครับผม โอ้โห พันเดียวก็เสียวได้ได้แต่เสียวจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ได้แต่เสียวหรือเปล่าโอ้โหนิ่งฮะยังนิ่งอยู่นะผม ยังนิ่งอยู่ฮะ โอ้ไม่ได้ว่ะดีดี เสียดายนะผมจริงๆอยากได้ทุกคนนะอยากได้มันทุกคนไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็นั่นแหละนะโอเคนะผมดีนี้ก็ไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมวันนี้ 4 ID ครับผม รวมๆกันแล้วก็เท่าไหร่เนี่ยนะผม 1,000 10,000 ดิไม่พันดิ 10,900 ทองนะผมวันนี้เปิดมาเยอะเปิดหมื่นทองไม่ได้เบคแฮมนะฮะ แต่ฟอร์รันนี่ออกเยอะนะผมแต่ดีสุดท้ายเนี่ย 1,000 ทองเสียดายเหมือนกันนะก็อยากให้ได้ทุกคนนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ไม่เป็นไรนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะถือว่ามันวันนี้นะผมได้มันอยู่ <laughs> นะแต่ยับยับเลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย Let's go.